Crypto!
คริปโต
Those nearby bovoids appear to have been genetically manipulated by the humans.
ดูเหมือนพวกวัวพวกนั้นจะถูกดัดแปลงพันธุกรรมนะ โดยพวกมนุษย์
But for what purpose?
แต่ว่าพวกมัน ทำไปทำไม
I want you to investigate this bizarre mutated species.
ฉันอยากจะให้แกไปสืบมาว่าพวกมันดัดแปลงกันทำไมกัน โอเค let's go สวัสดีครับผมอมกุลลักษ์อยู่เกมเอเลี่ยนอยากจะบุกโลก part ที่ 3 แล้ว let's go เฮ้ยทำไมวัวมันสีเขียววะ ดูดิ อุ้ยมองเงี้ย <laughs> สมอง
Brains? Healthy green glow?
สมองเหรอ สีเขียวอีก ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่มันทำอะไรกันเนี่ย
Those human fools! Clearly they've genetically altered these pathetic gas bags and turned them into radioactive exploding zombies!
ชัดเจนเลยมันดัดแปลงพันธุกรรมของสัตว์พวกนี้ จนพวก มันเกิดการกลายพันธุ์ กลายเป็นพวกซอมบี้แน่เลย พังเลย
Show them the folly of their mad science!
เป็นซอมบี้เฉยเลย เดี๋ยวทำไมมันเขียวล่ะ โอ้เดี๋ยวนะมีคนด้วย ยังไงดี ตึ๊บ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 เรียบร้อยปลอมตัว สุดยอดครับ เข้าไปอ้าว อ้าว เอายังไงพี่น้อง ยังไงครับ ยังไง ย่อยเลย <laughs> ยกลอยเลย ไปไหนวะ หายไปเจอแล้ว นี่นี่นี่ ดูสมองก่อนบรึบ ดูด ดูดโอ้ยสมองเลือกมาแล้ว โอเค เราต้องไปสำรวจ อะไรเนี่ย ฮึบ บึบ บึบเอาระเบิดเฉยเลยว่ะ เฮ้ย ดูนี่นี่นี่ ปึ๊บเรียบร้อย โอเค นี่พังเลย <laughs> ไม่รู้แล้ว <laughs> มันได้ทำอะไรวะเนี่ย บึ้มบึ้มดูสมองดูสมองดูสมองก่อนดูสมองดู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 มีคนเห็นตำรวจมาแล้วไปเร็ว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 ตำรวจทหารมาเฮ้ยแอบแอบแอบยังไงวะเดี๋ยวหาที่แอบก่อนอย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยหลบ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  ดูสมองแล้วอย่างนี้จะมีจุดต่อไป อันนี้ไอ้นี่มันยุ่งจังเลยนี่แหละช็อตไปเลย เดี๋ยวก่อนดูสมองบรึบเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยจับมานี่ยกอ่ะจับนี่ยกไป ดูสมอง มาเรียบร้อยเคลียร์บรึบ มันดูดูดู ดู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  มาเขียวขจี ยูฮู โอเคเราไปตรงนั้นปลอมเป็นตัวนี้ก่อน เรียบร้อย โอเคครับ ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้กัน นี่เนี่ยพังเลยมันไส้ด้วยความมันไส้ ไปเลยเจ้า อุ้ยมันจะนี่แล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ แอบก่อนแอบก่อน โอเค ปึ๊บดื้อสมอง <laughs> นี่หลุดสมองหลุด เอ้ยบอยเอเลี่ยนเอเลี่ยนแล้วนี่เนี่ยช็อตเลยมันไส้นี่แน่ เอ้าสวัสดีครับ นี่แน่ <laughs> เหวี่ยงไปเลยไม่มีอะไรมากเลยเกมนี้มันตี <laughs> ชอบดีว่ะ เดี๋ยวดูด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  ดูดดูดดูดเรียบร้อยสมองเข้าเจอเว้ย ดูกันดูกัน มันทำอะไร อ่ะนี่ โอเค ดูสมองปึ๊บ อึ๊บดึงอ่ะเรียบร้อยโอเค อ้าว cutscene เอา วิ่งเฉย เอเลี่ยนบุกแล้วหนี อะไรน่ะ ประกาศนายกเรียกประชุมชาวเมืองทุกคนจะมีการอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น
Alpha male?
นี่ มันหัวหน้ามนุษย์สองขานี่มันมาจากไหนกันนะ
Where did he come from? Never mind that!
แต่ช่างมันเถอะ
You must stop him before he publicly reveals your existence.
ฉันอยากให้แกไปหยุด มันนะคริปโตก่อนที่มันจะประกาศว่ามีเอเลี่ยนมา บุก
Go to this town hall and take the alpha male's place to address the pea-brained masses.
ไปที่ศาลา กลางเลยและปลอม ตัวเป็นนายก แล้วก็พูดเรื่องอะไรก็ได้ที่เบี่ยงเบนความสนใจของพวกมัน เฮ้ยมันเห็น
A restricted area.
เขตห่วงห้าม
Roll.
น่าสนใจคริปโตพวกรปภพวกนั้นไม่ให้
Crypto, the charming security at this town hall won't let you in without a jacket.
แกเข้าไปได้เลยถ้าเกิดไม่ใช่เป็นคนที่รับอนุญาต
Use Holobomb to keep standards up, will you?
ใช้เครื่องมือของ เราพรางตัวซะแล้ว เข้าไปจำได้ไหม โอเคหาอะไรไปกินละปลอมตัวเว้ยเจอ ไปแล้วอ้าวใกล้จะหมดแล้วดีกว่าเดี๋ยว เอาตัวไหนดีวะ คนไหนดีคนนี้แหละวืบเรียบร้อยครับไปแล้วจังหวะนี้
No, Crypto!
เอา
Now the humans know you're here.
โอ้โห
Back to the mother.
ตำรวจเข้าไปได้ป่าวะตำรวจ ไปแล้วไปแล้วตำรวจเข้าไปได้ไหม โอเคเข้าได้ไหม เฮ้ยตำรวจเข้าได้ด้วยไหม เอ้าตำรวจเข้าไม่ได้เหรออ้าวโธ่ ไปแล้วเว้ย ทางนี้ดีกว่า มีเต็มเหมือนกันเลยจะไปได้ไหมเนี่ย
Crypto! The gathering is already in progress.
คริปโตทำ อะไรอยู่อ่ะการ
But before we deal with these pitchfork connoisseurs,
รวมตัวมันเริ่มขึ้นแล้ว ฉันอยากให้ แกกำจัดมนุษย์พวกนี้และหาตัวนายกให้เจอ
we need to find the It's him! The mayor!
นั่นมันอยู่นั่นไอ้นายกอยู่นั่น
Now use Hypnoblast to distract the lackeys surrounding him.
ทีนี้ก็ลองหลอกล่อพวกกามันออกมา เจอแล้วไป เราต้องไม่ให้ใครเห็นตัว แม่ โอเค ปึ๊บ
Time to take the stage.
ถึงเวลาแล้วที่จะขึ้นเวที
Break a leg, Mayor Crypto.
แล้วก็พูดดีๆล่ะนายกคริป โต
Assure them that everything is normal. No monkey business.
บอกว่าทุก อย่างมันเป็นเรื่องปกติไม่มีธุระอะไรทั้งนั้น
That is, only monkey business as usual. The success of our mission depends on it.
ภารกิจนี้มัน สำคัญอย่าให้มันรู้ตัวล่ะคริปโต จังหวะนี้ขึ้นโพเดียมแล้ว
Now hurry, Crypto!
โอเค
Every one of the dang cows. Then it looked like it stuck some sort of device up the poor thing's.
เอเลี่ยนมัน เอาเครื่องอะไรไม่รู้มาดูดว่องผม ไป
Clap, trap, and after all that,
ใช่ หลังจากนั้นก็ไม่
I didn't even get to see Miss Rockwell.
เห็นคุณล็อกเวลอีกเลย
She just walked right on by with her.
เขาเดินไปกับพวกเอ เลี่ยน
Crops laid out flat in circles like a 4th of July
พืชของดิฉันโดนเหยียบหมดเลยอย่างกับ
pinwheel.
ม็อบตุลาที่ 14
I told Edgar,
ฉันบอกแฟนของฉันแล้วว่าเงินของเราจะหมด เงินที่ใช้สำหรับซื้อรองเท้าให้กับลูกแฝดของเรา มันคงไม่มีแล้ว คงต้องใส่คู่เดิมแล้วล่ะมั้ง สวัสดีครับเพื่อนชาวมนุษย์ทุกท่านชาวเกษตรกรสถานการณ์ทุกอย่างปกติดีนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละดำเนินชีวิตของคุณต่อไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะ นั่นแหละคือเรื่องที่ผมจะพูดทั้งหมด เดี๋ยวก่อนนะครับท่านนายก ผมใช้กระทั่งชีวิตทั้งหมดอยู่ในเมืองนี้ และผมก็โหวตให้คุณไปสองรอบ ครั้งที่แล้วผมก็เลือกคุณ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องการคำตอบที่ดีกว่านี้ และเกิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆแล้วทำไมวัวของผมมันเรืองแสงล่ะฮะว่าไง มีอะไรจะพูดไหม ยังไงดีนะ ตอบไง ตอบอะไรดีวะวัวเรืองแสงปฏิเสธไปเลย บอกความจริง แกโง่ทำไมมันถึงเรืองแสงอย่างนั้นน่ะเหรอ มันก็โดนล้างสมองไง
It's a stinking lie. I didn't touch
คุณนี่ตอแหลจริงเลยนะท่านนายก ผมไม่ได้ทำอะไรกับวัวของผมเลย บ้าบอ
And anyway, Dr.
ดรคินเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นความคิดพวกนี้ อย่าเพิ่งเอามาใส่หัวของเราตอนตื่นนอนได้ไหมฮะนั่นหมายถึงผม
What?
อะไรวะเนี่ย เยี่ยมไปเลย ยิ้มมีความสุข อะไรวะเนี่ย เหตุการณ์แบบประหลาดบอยโกบุโตะคอมมิวนิสต์ โทษแม่งไปเลย รู้ไหมทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้มาเพราะว่าอะไร พวกคอมมิวนิสต์ยังไงล่ะ <laughs> แก้แขไง บอกรักชาติ เล่นตลก ด่าคนฟัง เดี๋ยวเล่นบนเวที ผมล้อเล่นนะเรื่องการบินมันเป็นการเพิ่มสีสันสังคมเราต่างหากใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มีเอเลี่ยน เราจะไปผสมพันธุ์อะไรเล่นๆได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมข้าม <laughs> อะไรวะเนี่ย อย่างที่คุณได้เห็นกัน ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลและแต่สมองน้อยๆที่น่ารักของพวกคุณ ท่านนายกเขาพูดถึงนะ จากเหตุการณ์ต่อเนื่องกันโดยบังเอิญหรือเปล่า การเชื่อมโยงกัน ทุกอย่างมันก็แค่เหตุบังเอิญเท่านั้นนั่นแหละ สุดยอดไปเลย
Yeah, that's right. Give it up.
ย่าใช่เลย ตามที่ผมบอก <laughs> ไอ้พวกโง่เอ้ยฆ่าไปให้หมดเลย
Suckers.
Good night and have a
ลาก่อนทุกคนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับพวกคุณนะ ไม่มีคำลายเหรอเนี่ย อยากทำลาย part นี้จังเลย
What a bunch of losers.
ไอ้พวกขี้แพ้สมองเละตุ้มเป๊ะไปแล้วหรือไงเนี่ย ยึดดาวดวงนี้ได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย
Crypto!
คริปโต
Did you hear what that
แกได้ยินไอ้มนุษย์พวกนั้นมันพูดก่อนที่แกจะพูดไหม
Must have missed it.
ไม่อะ จำไม่ได้ขี้เกียจฟังด้วยซ้ำฟังสิ
There's another human hive nearby.
มันมีรังมนุษย์อยู่แถวนี้ที่เรียกว่าซันตาโมเทตตา
You must discover its
แกต้องไปหาตำแหน่งมันให้เจอ
We've got
และแกก็บุกเข้าไปเอาสมองควบคุมมาอีก โอเคครับ part นี้พอแค่นี้ผมเจอ part ต่อไปครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เจอกัน บ๊ายบาย ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ บ๊ายบายปุ้นๆมาติดครับแล้วเจอกัน